สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไพรสน Lifestyle นะครับวันนี้ มาซื้อของครับผม เข้าร้าน ซื้อบ่หลายดอก <laughs> เป็นใส้ขนมนะครับตอนนี้มาจอดอยู่หน้าร้านแล้ว มาจอดรถอยู่หน้าร้านแล้วเตรียมไปซื้อของกัน บ่มั่นใจว่าเพิ่นสิให้ถ่ายในร้านหรือเปล่าพูดนะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วมา แล้ว อัลมอนด์อัลมอนด์ โทษนะครับ เผื่อจะร่วง อัลมอนด์ เอาสองถุงเลย170 บาท มี fruit salad ของอิมพีเรียลไหมครับ fruit salad ของอิมพีเรียล
พี่เรียกอยู่ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งไหนนะ
อยู่ฝั่งนู้น
โอเคครับ
โอ้ยเจ๊มาเยอะมากเลยเอ้ย เอาไงดีเรา
ครับเบิ่งพี่น้อง จริงๆ มันต้องอยู่เมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราหาดูก่อน ครับฝั่งนี้ อิมพีเรียลนะ ขอโทษนะครับ ฝั่งไหนอะ หาสิ โอ้เจอแล้ว นี่ มันซื้อนี้1,500 ต้องเลิก ตังพอเปล่า
ร้อยเดี๋ยวบีบนะ
ครับ
มีใครอยู่แถวนี้ไหมนะ กับออเดอร์ลูกค้าหน่อย มิวอยู่ข้างบนเหรอนี่
ครับผม
มันไปไหนกันหมดวะ
ครับ ไป ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ เอาวางไว้นี่ก่อน ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยได้มา4ถุง2อย่าง710 บาทนะครับ710 บาท ตะกี้เพิ่น เห็นปะ ตะกี้เพิ่นมีถุงให้เดี๋ยวนี้เปลี่ยน บ่ใส่ถุงให้ละ ไป เอาไปเก็บ สวัสดีครับ <laughs> ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผมค่อยใส่อันนี้นะ ที่ร้านใส่อันนี้เห็นบอกว่านี่มันเป็นกล้องหนาเนาะมันเป็นของอิมพีเรียน ตัวหนังสือมันสิกลับขั้นใส่กล้องอันนี้ ต้องใช้อีกด้านนึง ค่อยใส่ของอิมพีเรียน มันสิหอมหอมคือจังกินของปีโป้ รสสิโลกๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เขาให้มาซื้อ เพิ่นให้มาซื้อไอ้ ใส่ขนมมันเบิด ก็ไม่ได้ซื้อ ซูมือดอกใส่ขนมไอ้สองอย่างเนี่ยเป็นอัลมอนด์กับ ฟรุตสลัดผลไม้อบแห้ง ก็ 4-5 มื้อซื้อเที่ยนึงหรือ 2-3 มื้อซื้อเที่ยนึงแล้วแต่รอบบางที่เขาซื้อไปหลายมันก็ได้หลายมื้อนะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะกลับไปร้านกัน เลยเบิ่งอยู่ร้านมีอย่างแน่ เป็นยังไงบุ <laughs> เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ
หมดหรือยังคะพ่อค้า
วันนี้หมดแล้วครับเรียบร้อย เหลือ4 ชิ้นเหลือ4 ชิ้น นี่มีไส้โบโลน่า สองฝั่งเลยเห็นไหม ยังร้อนๆเลย
โบโลน่าเป็นแผ่นๆเลย
เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายให้ดูตอนทำ
เราเปิดทั้งคืนทั้งวันก็ไม่ล้นมันมีโปรดัก ถ้ามีก็รู้อ่ะมันไม่มีโปรดัก
เสร็จภารกิจหนึ่งวัน จบแล้วพี่น้อง เสร็จภารกิจหนึ่งมื้อแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านแล้วอีก4 ชิ้น ตอนนี้กำลังเก็บใส่อยู่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ได้ยกมือไหว้ตรงนั้น <laughs> ใครเนี่ยหิว